เปิดบ้านพยาบาลมช.ทางสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน FM 100กับเวลาในช่วงนี้นะครับผมวีรยุทธ์ที่นี่ FM 100 เสียงสื่อสารมวลชน คณะการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับและเว็บไซต์ www.fm100cmu.com นะครับตอนนี้ก็มาอยู่ในช่วงของเปิดบ้านพยาบาลมช.นะครับ ช่วงนี้มาพบกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เนตรทองนามพรหมนะครับอาจารย์ประจำกลุ่มวิชาการพยาบาลกุมารเวชศาสตร์คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซึ่งอาจารย์เป็นประธานคณะกรรมการหน่วยสาธิตการสร้างเสริมสุขภาพเด็กเล็กของคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับอาจารย์อยู่กับเราในช่วงนี้แล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะคุณวรยุทธ์
ครับวันนี้มาพูดคุยกับอาจารย์นะครับในหัวข้อเรื่องพัฒนาการเด็กปฐมวัยเพื่อการเติบใหญ่อย่างมีคุณภาพนะครับเรื่องนี้มีความสำคัญยังไงครับทำไมเราถึงควรจะต้องให้ความสนใจหรือว่าต้องมาพูดคุยกันในเรื่องนี้ครับ
ค่ะ จากที่เราทราบกันนะคะคุณวิรยุทธ์ว่าตอนเนี้ยแนวโน้มของการเกิดของเด็กไทยเราเนี่ยค่ะมันน้อยลงค่ะฉะนั้นพอเด็กเกิดน้อยลงปุ๊บเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าเราจะทำยังไงให้เด็กที่เกิดมาจำนวนน้อยเนี่ยมีคุณภาพค่ะก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงต้องมาสนใจในช่วงวัยเด็กที่เป็นปฐมวัยอะค่ะซึ่งในการ เด็กปฐมวัยเนี่ยก็จะหมายถึงเด็กตั้งแต่แรกเกิดจนกระทั่งถึง6 ปีจริงๆแล้วเนี่ยเด็กกลุ่มเนี้ยเรารวมหมายถึงว่าตอนตั้งแต่ตั้งครรภ์มาด้วยค่ะ
อืม
ซึ่งช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่มีความสำคัญมากๆเลยค่ะว่าเราจะพัฒนาเขาให้มีคุณภาพได้ยังไงเราจะพัฒนาทักษะที่จำเป็นในการที่เขาจะเติบโตอย่างมีคุณภาพได้ยังไงแล้วก็เป็นความสำคัญที่สุดคือเป็นช่วงที่สมองเขาพัฒนา เจริญสูงสุดเลยค่ะในช่วงนี้ค่ะ
ครับก็เรียกว่าเป็นการสร้างพื้นฐานที่มั่นคงในตั้งแต่ยังอยู่ในครรภ์ในมาจนถึงอายุ6ปีที่เป็นช่วงเวลาที่เรียกว่าเป็นช่วงอายุในวัยปฐมวัยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับเห็นว่าช่วงนี้นี่เขาเรียกกันว่าเป็นช่วงโอกาสทองด้วยใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ค่ะเป็นช่วงโอกาสทองหรือบางท่านเขาก็เรียกคำว่าเป็นหน้าต่างของโอกาสเลยค่ะว่าโดยเฉพาะใน1 ถึง 3 ปีแรกอะค่ะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เด็ก เด็กช่วงเนี้ยมีการเจริญเติบโตทางร่างกายอย่างแล้วก็สมองอย่างรวดเร็วเลยค่ะแล้วก็มีการศึกษาด้วยนะคะคุณวรยุทธ์ที่เขาบอกว่าการลงทุนที่คุ้มที่สุดเนี่ยมันเป็นการลงทุนในการที่อาจจะดูแลเด็กปฐมวัยอะค่ะเพราะว่าผลตอบแทนจะสูงสุดมากเมื่อเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ค่ะ
ครับจะมีประโยชน์ยังไงบ้างครับกับการที่เราเข้ามาให้ความสนใจหรือว่าดูแลพัฒนาการของเด็กๆตั้งแต่ในช่วงวัยที่เป็นช่วงปฐมวัยเนี่ยครับ
ค่ะเพราะว่าช่วงนี้เหมือนที่บอกที่เล่าไปตะเกียค่ะว่า
ครับ
เป็นช่วงที่มีการพัฒนาของสมองสูงสุดในช่วงวัยนี้นะคะถ้าเราอะสามารถที่จะดูแลเด็กในช่วงเนี้ยให้เขามีการเรียนรู้ที่มีเรียนรู้ทั้งพัฒนาการทางด้านทักษะทางสังคมทักษะทางสติปัญญาแล้วก็พัฒนาทักษะทางด้านภาษาของเขาเนี่ยค่ะ โดยเฉพาะที่สำคัญที่สุดคือถ้าช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่เราสามารถให้เด็กเนี่ยสร้างสัมพันธภาพที่ดีหรือมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ดูแลไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณครูหรือผู้เลี้ยงดูเนี่ยค่ะก็จะเป็นรากฐานที่จะทำให้เขาเนี่ยมีความสำคัญในการพัฒนาทักษะทางสังคมอารมณ์แล้วก็สามารถที่จะเติบใหญ่เป็นคนที่มีคุณภาพในอนาคตค่ะ
อืมครับก็คือ
แล้วก็ในช่วงวัยนี้ค่ะคุณวรยุทธ์
ครับ
มันเป็นช่วงที่ชีวิตในการเลี้ยงดูที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนาะในศตวรรษที่11เนี่ยค่ะแล้วก็ช่วงการพัฒนาทักษะที่สำคัญที่สุดเนี่ยในช่วงนี้ก็จะเป็นเราจะเรียกว่าการพัฒนาทักษะทางสมองส่วนหน้าค่ะซึ่งมีความสำคัญกับเด็กวัยนี้ค่ะ
อืม อืมครับก็อยู่ในช่วงของการพัฒนาสมองนะครับช่วงนี้ก็เลยเป็นช่วงที่มีความสำคัญนะครับเพราะมันจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของทักษะอื่นๆตามมาอีกหลายอย่างเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับแล้วอย่างในยุคใหม่เนี่ยแหละครับในยุคศตวรรษที่21เนี่ยครับเราใช้ประโยชน์ของ เรื่องเกี่ยวกับหน้าต่างโอกาสที่อาจารย์พูดถึงนี้ยังไงได้บ้างอะครับ
ในส่วนของหน้าต่างโอกาสนะคะตอนเนี้ยแนวคิดที่เขาพยายามจะใช้ในการพัฒนาเด็กกลุ่มเนี้ยก็คือในส่วนของการพัฒนาทักษะสมองส่วนหน้าที่เราเรียกว่า Executive Function หรือ EF เนี่ยค่ะซึ่งทักษะตัวเนี้ยมันจะทำให้เด็กเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราสามารถพัฒนาตรงนี้ได้เด็กก็จะมีความจำที่ดีค่ะมีสมาธิค่ะซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องการให้เกิดขึ้นในเด็กกลุ่มนี้เนาะแล้วก็เด็กจะสามารถทำงานได้สำเร็จค่ะ
อืม
แล้วก็ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้เข้าใจเห็นอกเห็นใจผู้อื่นแล้วก็รู้จักยับยั้งแล้วก็ควบคุมตัวเองได้ดีรู้จักการอดทนรออย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าสมองส่วนเนี้ยได้รับการพัฒนาที่ดีเนี่ยเขาก็จะแสดงพฤติกรรมได้อย่างเหมาะสมค่ะมีเป้าหมายแล้วก็มีความพร้อมในการเรียนแล้วก็จะนำไปสู่เขาเรียกว่าความพร้อมในการเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวในศตวรรษที่21ที่มันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการที่เขาเรียกว่า เปลี่ยนแปลงแปรปรวนรวดเร็วเนาะซึ่งต้องการการปรับตัวที่สำคัญของคนที่จะเติบโตในช่วงศตวรรษที่21เนี่ยค่ะ
อืมครับคือในยุคนี้นี่เขาจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ใช่ไหมครับเรื่องของ EF เนี่ยครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ EF นี้เป็นยังไงบ้างครับเป็นเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ
ค่ะทักษะสมองส่วนหน้าที่เราอยากจะพัฒนาให้เกิดในเด็กปฐมวัยเนี่ยค่ะเขาจะแบ่งเป็น3กลุ่มเลยค่ะเราก็จะพัฒนาอยากพัฒนาเด็กเนี่ยเขาเรียกว่า มีพัฒนาให้เขามีทักษะพื้นฐานค่ะทักษะพื้นฐานเราจะต้องทำให้เขาสามารถที่จะมีทักษะในเรื่องของการมีความจดจำที่ดีมีความจำดีดึงข้อมูลออกมาใช้ได้แล้วเขาจะต้องมีทักษะในเรื่องของการหยุดยั้งตัวเองหมายถึงว่าสามารถยับยั้งชั่งใจตัวเองได้ มีทักษะในการแก้ปัญหาค่ะรู้จักจะปรับเปลี่ยนไม่ยึดติดรู้จักพลิกแพลงได้แล้วก็กลุ่มทักษะที่สองที่เรา
อืม
ในการพัฒนาเด็กปฐมวัยให้เกิดขึ้นเนี่ยค่ะจะเป็นกลุ่มทักษะการกำกับตนเองค่ะซึ่งเป็นลักษณะที่อยากทักษะอันเนี้ยควรจะสร้างให้เกิดขึ้นในเด็กปฐมวัยก็ได้แก่ทักษะการใส่ใจจดจ่อมีสมาธิทักษะในการรู้จักอารมณ์ตัวเองสามารถที่จะควบคุมตัวเองได้แล้วก็เรียนรู้จากตัวเองในความเป็นจริงค่ะ แล้วก็ในส่วนของทักษะที่3ก็คือทักษะในการที่เขาจะสามารถปฏิบัติพฤติกรรมได้ในเรื่องของให้จะทำยังไงให้เด็กปฐมวัยมีทักษะในการริเริ่มลงมือทำในสิ่งที่คิดไว้ไม่เลื่อนไม่ผัดผ่อนเนี้ยค่ะแล้วก็รู้จักการวางแผนงานสุดท้ายเมื่อเขาเติบใหญ่ขึ้นเขาก็จะมีทักษะในการที่จะกำหนดจุดมุ่งหมายในชีวิตตัวเองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะคุณวิรยุทธ์
ครับ
ทักษะ EF ทั้งหมดทั้ง3ส่วนเนี่ยมันจะค่อยๆพัฒนาขึ้นไปตามอายุเด็กที่โตขึ้นค่ะนั่นแปลว่าเราจะค่อยๆเติม
อืม
ทักษะพื้นฐานเขาก่อนเสร็จแล้วก็ค่อยขยับให้เขาสามารถที่จะกำกับตัวเองได้และจนกระทั่งเขาสามารถที่จะวางแผนได้ก็จะเป็นไปตามพัฒนาการที่เขา เกิดขึ้นซึ่งตรงนี้ค่ะพ่อแม่ผู้ปกครองผู้ดูแลเนี่ยจะต้องเข้าใจตรงจุดนี้ด้วยค่ะ
อืมครับซึ่งทักษะต่างๆเหล่านี้ที่เป็นทักษะ EF นี่ก็จะอยู่กับเขาไปจนถึงวัยผู้ใหญ่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อครับแล้วก็จะส่งผลถึงการเป็นผู้ใหญ่ที่ประสบความสำเร็จในด้านต่างๆตามมานะครับ
ใช่ค่ะ
ครับอย่างที่อาจารย์พูดถึงไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับว่าคนที่น่าจะมีบทบาทในเรื่องนี้มากที่สุดก็น่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเนี่ยนะครับแล้วก็ผู้ที่ดูแลเด็กๆด้วยนะครับทั้งผู้ดูแลเด็กที่บ้านหรือว่าอาจจะเป็น สถานรับเลี้ยงเด็กหรือว่าโรงเรียนอะไรต่างๆนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับแล้วในเรื่องของแนวทางการพัฒนาแล้วครับเราจะมีวิธีการในการพัฒนา EF ให้กับเด็กๆยังไงบ้างอะครับ
ค่ะบอกว่าในส่วนของEF ที่เราอยากพัฒนาเนี่ยคือเราอยากให้เด็กประถมวัยตรงเนี้ยค่ะเขาสามารถที่จะอยู่กับโลกที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วเนาะแล้วก็ พอโลกที่มันมีการเปลี่ยนแปลงรวดเร็วเนี่ย เราต้องให้คนที่จะเติบใหญ่ขึ้นมาเนี่ยเขาสามารถที่จะมีความยืดหยุ่นแล้วก็สามารถที่จะปรับตัวได้เพราะฉะนั้นในการฝึกเด็กให้มีสามารถที่มีความยืดหยุ่นและปรับตัวเนี่ยอย่างที่เราบอกว่าผู้ใหญ่หรือผู้ดูแลเนี่ยมีความสำคัญมากนั้นสิ่งหนึ่งที่คนดูแลเด็กปฐมวัยเนี่ยจะต้องระลึกไว้เสมอก็คือเราต้องเป็นกำลังสำคัญในการสนับสนุนไม่ใช่ลงไปแก้ปัญหาให้เด็กทุกอย่าง แล้วก็สิ่งสำคัญคือเราต้องหลีกเลี่ยงในการที่จะวางแผนล่วงหน้าพยายามจะป้องกันปัญหา
อืม
ที่จะเกิดขึ้นกับเด็กเหมือน over protection นะคะ
ครับ
เราต้องปล่อยให้เด็กเขาได้รับมือเขาได้เรียนรู้จากสิ่งที่เขาเผชิญอยู่หากเขาเกิดความล้มเหลวหรือผิดหวังหรือทำอะไรไม่สำเร็จในครั้งแรกเนี่ยสิ่งที่ผู้ดูแลควรจะต้องระวังคือให้เขาได้เรียนรู้ความผิดพลาดนั้นแล้วคอยดูที่จะช่วยเหลือเขาเนี่ยค่ะหรือบางอย่างอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่น การทำการบ้านด้วยตัวเองอย่างเงี้ยค่ะก็ควรจะปล่อยให้ลูกทำผิดถูกก็ได้ไม่จำเป็นมันจะต้องถูกตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะหรือแม้กระทั่งตัวอย่างเช่นเขาเล่นของเล่นแล้วของเล่นมันเสียแต่มันก็ยังสามารถที่ทำได้เราก็ไม่ต้องหาของเล่นชิ้นใหม่ทดแทนเพื่อให้เขาเรียนรู้ว่าทุกอย่างมันมีการ
อืม อืม
เขาเรียกว่ายืดหยุ่นปรับเปลี่ยนได้อย่างเงี้ยค่ะดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องไม่เป็นพ่อแม่หรือผู้ดูแลที่ ไปจัดการหรือ manipulate เด็กทุกอย่างค่ะต้องทำให้เขาเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองค่ะ
อ๋อครับก็คือไม่ปกป้องเด็กมากเกินไปนะครับไม่ไปจัดการดูแลทำอะไรให้หมดทุกอย่างนะครับควรจะปล่อยให้เด็กเรียนรู้สิ่งต่างๆด้วยตัวเองสร้างประสบการณ์ด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับอันนี้คือวิธีการที่จะพัฒนา EF ให้เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
ครับแล้ว
จริงๆแล้วมีกิจกรรมอีกหลายๆอย่างที่ในส่วนของการพัฒนา EF เนี่ยอย่างเช่นการเล่านิทานให้ลูกฟังนะคะ
อ๋อครับ
การให้เขาสามารถที่จะขีดเขียนเล่นตามที่ต่างๆเป็นอิสระพวกนี้ก็คือสามารถที่จะพัฒนาทักษะ EF เขาได้เลยค่ะ
อืมครับก็ให้อิสระที่จะทำอะไรต่างๆด้วยตัวเองนะครับไม่ไปกำหนดให้เขาอยู่ในกรอบเกินไปนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับแล้วแต่ละช่วงอายุอะครับจะมีวิธีการที่ต่างกันมากไหมครับอย่างถ้าเป็นอายุ 1ขวบ2ขวบ3 ขวบอะไรเงี้ยครับแต่ละช่วงอายุนี้วิธีการที่จะพัฒนาต้องใช้วิธีที่ต่างกันด้วยนะครับ
ใช่ อืม ใช่ค่ะขึ้นมันขึ้นอยู่กับพัฒนาการของสมองเด็กค่ะว่าในแต่ละช่วงวัยพัฒนาการทางสมองเนี่ยจะไม่เหมือนกันค่ะดังนั้นการใส่
อืม อืม
EF เข้าไปสิ่งหนึ่งที่ผู้ดูแลรวมทั้งคุณครูที่โรงเรียนเนี่ยจะต้องทราบคือในช่วง1 ถึง 2 ขวบพัฒนาการของเด็กตามพัฒนาการเขาสามารถทำอะไรได้เขามีความสามารถอะไรได้เพราะฉะนั้นการเสริมทักษะ EF เข้าไปก็จะเป็นไปตามช่วงอายุค่ะ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่น0 ถึง 1 ปีเนี่ย ถ้าทักษะพื้นมันจะใส่ไปได้ในส่วนของทักษะพื้นฐานเช่น ฝึกให้เด็กมีความจำดีฝึกให้เด็กที่จะ เป็นลักษณะของการส่งเสริมทักษะในด้านการจดจำมากกว่าค่ะแล้วพอเขาโตขึ้น1 ขวบถึง2ถึง3 ขวบอย่างเงี้ยค่ะเริ่มจะเป็นเด็กวัยหัดเดินเพราะฉะนั้นทักษะการส่งเสริมเราต้องหากิจกรรมที่เขาสามารถที่จะ สามารถที่จะฝึกการยับยั้งตนเองค่ะเริ่มมีการฝึกวินัยอะค่ะแล้วก็พอเขาโตขึ้นเขากำลังหัดเดินมันเวลาเขาหกล้มเนี่ยค่ะเราอาจจะต้องปล่อยให้เขาเรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วก็ให้เขาสามารถที่จะ ลุกขึ้นมาได้รู้ว่ามันล้มแล้วก็ทำได้อะค่ะนั้นสิ่งสำคัญคือเราต้องรู้จักว่าแต่ละช่วงวัยมีพัฒนาการเช่นไรเพราะฉะนั้นการออกแบบกิจกรรมเพื่อจะส่งเสริมทักษะเหล่านี้มันถึงจะเหมาะสมกับพัฒนาการเด็กค่ะ
อืม ครับ อืมครับอันนี้ก็คืออยู่ใน สถานรับเลี้ยงเด็กหรือว่าในโรงเรียนที่จะเป็นคนจัดการสภาพแวดล้อมให้กับเด็กๆนะครับแต่ว่าอย่างคุณพ่อคุณแม่เนี่ยครับควรจะต้องมีความรู้
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของ EF ในแต่ละช่วงวัยยังไงด้วยบ้างไหมครับเราต้องให้ความรู้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะต้องให้ความรู้คือโรงสถานรับเลี้ยงเด็กกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องทำงานไปด้วยกันค่ะหมายความว่าต้องร่วมมือกันนั่นแปลว่าถ้าเราจะส่งเสริม
อืม
EF ต้องที่โรงเรียนกับที่บ้านต้องทำให้สอดคล้องกันค่ะเช่นที่โรงตัวที่โรงเรียนเองก็ต้องให้ความรู้คุณพ่อคุณแม่ว่าตอนเนี้ยเรากำลังฝึก
ครับ
EF เด็กด้วยกิจกรรมเหล่านี้คุณพ่อคุณแม่เมื่อไปอยู่ที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถที่จะได้การบ้านจากโรงเรียนไปฝึกลูกได้ด้วยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวนี้คุณพ่อคุณแม่ยุคใหม่ค่ะเขาก็มีทักษะในการสืบค้นเนาะ
อืม ครับ
แล้วก็เวลามีลูกเนี่ยยิ่งเด็กเกิดน้อยเนี่ยเขาก็จะสนใจในเรื่องของหาแนวทางในการพัฒนาลูกตัวเองเนี่ยค่ะมันก็จะทำให้
อืม
เขาเรียกว่าไปด้วยกันนะคะไปด้วยกันคือพ่อแม่ก็พยายามหาความรู้ในการเลี้ยงลูกโรงเรียนก็จัดประสบการณ์ให้เด็กเหมือนกันถ้ามันสามารถที่จะไปสอดคล้องกันได้ทั้งที่บ้านและโรงเรียนเด็กก็จะได้รับการพัฒนาไปในทิศทางเดียวกันค่ะ
อืม อ๋อครับก็คือนอกเหนือจากคุณครูที่โรงเรียนจะแนะนำทำความเข้าใจกับคุณพ่อคุณแม่แล้วในตัวของคุณพ่อคุณแม่เองนี่ก็อาจจะไปหาความรู้จากแหล่งในโลกออนไลน์เพิ่มเติมได้นะครับในยุคปัจจุบันนี้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งปัจจุบันเนี้ยโลกออนไลน์มันมีแหล่งข้อมูลที่เยอะมากเลยนะคะแต่ก็แนะนำว่ามันต้องไปดูด้วยว่าแหล่งข้อมูลเหล่านั้นมีความน่าเชื่อถือมากด้วยหรือเปล่านะคะ
ครับ อืม อืม
อ่าบางทีอาจจะต้องไปดูในแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือเช่นสถาบันต่างๆที่เขาให้สถาบันที่น่าเชื่อถือค่ะสถาบันส่งเสริมพัฒนาการหรือสถาบันที่เขาให้ส่งเสริมในเรื่องของ EF เนี่ยค่ะ
ครับ
ก็จะสามารถที่จะนำความรู้เหล่านั้นน่ะไปดูแลลูกได้ค่ะ
ครับแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของการจัดการศึกษาปฐมวัยตอนนี้ยังไงบ้างอะครับ
ค่ะมีการพูดถึงการศึกษาจัดปฐมวัยในสองทศวรรษทศวรรษหน้าค่ะมีนักวิชาการที่เขามามองกันว่าเอ๊ะในอีกสองทศวรรษหน้าเนี่ยเราควรจะวางแผนในการจัดประสบการณ์ให้เด็กปฐมวัยเนี่ยได้รับการ ดูแลยังไงบ้างซึ่งที่เขามองกันนะคะเขาบอกว่าอันนึงที่เหมือนที่คุณวีรยุทธ์ถามตะกี้ค่ะว่าในเรื่องของการจัดประสบการณ์เนี่ยต้องสอดคล้องกับพัฒนาการเด็กค่ะแล้วก็การทำงานของสมองเด็กที่เหมาะสมกับอายุด้วยค่ะแล้วก็เขาก็ยังเน้นเรื่องของ
อืม ครับ อืม
ประสบการณ์เหล่านั้นน่ะเด็กเขาควรได้จากการเล่นตามธรรมชาติด้วยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเวลาจะจัดประสบการณ์เด็กเนี่ยเขาจะต้อง สร้างให้เด็กมีปฏิสัมพันธ์นะคะหรือว่ามีสัมพันธภาพกับเพื่อนครูผู้ปกครองภายใต้สิ่งแวดล้อมที่เขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมที่เป็นปฏิสัมพันธ์เชิงบวกอะค่ะคือ มีความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกคนเนี่ยค่ะแล้วก็เขามองว่าสิ่งสำคัญในสองทศวรรษหน้าเนี่ยคุณธรรมจริยธรรมก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการที่เราจะสอดแทรกเข้าไปในตั้งแต่ในระดับปฐมวัยค่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของทักษะชีวิตประจำวันค่ะซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นมากๆเลยในการที่จะฝึกเด็กที่ต่ำกว่า6ขวบเนี่ยค่ะเขาจะต้องเริ่มพัฒนาขึ้นที่จะต้องดูแลตัวเองในทักษะประจำวันตั้งแต่การทานอาหารด้วยตัวเองการแต่งตัวด้วยตัวเองการฝึกเข้าห้องน้ำเนี่ยค่ะจะมีความจำเป็นมากๆเลยแล้วก็อีกอันนึงค่ะก็สอดคล้องกับที่คุณวิรยุทธ์ว่าถ้าเราอยากจะพัฒนาเด็กปฐมวัยเนี่ยการจัดทำสื่อการรวบรวมข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับการพัฒนาการเด็กเนี่ยมันควรจะเผยแพร่ให้มากขึ้นเพื่อให้เข้าถึงได้ทั้งครูแล้วก็ผู้ปกครองเพื่อให้เด็กพร้อมที่จะส่งต่อให้ไปเรียนในระดับที่สูงขึ้นก็คือพอพ้นจากปฐมวัยปุ๊บมันก็จะเป็นเด็กก็จะไปเรียนในชั้นประถม
อืม
ต่อไปอะค่ะ
อืมครับอาจารย์มองว่าตอนนี้คุณครูหรือว่าคุณพ่อคุณแม่นี่ มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ EF หรือว่าเรื่องของการดูแลเด็กในช่วงปฐมวัยนี้มากน้อยแค่ไหนอะครับ
ตอนนี้มีมากขึ้นแล้วนะคะคุณวีรยุทธ์เนื่องจากว่าในส่วนของ
ครับ
เขาเรียกว่าในทางเชิงนโยบายเองในการที่จะแผนพัฒนาเด็กปฐมวัยเนี่ยค่ะเขาพยายามที่จะ
ครับ
จัดพยายามให้คุณครูจัดหลักสูตรในการที่จะดูแลกลุ่มเนี้ยให้ส่งเสริมพัฒนาในทักษะสมองส่วนหน้าค่ะแล้วก็ในส่วนของสถาบันต่างๆก็เริ่มที่จะมีไม่ใช่เริ่มค่ะเขาเรียกว่าเผยแพร่ค่ะเผยแพร่แนวคิดเหล่านี้ในการที่จะ
อืม
ให้ข้อมูล จัดสัมมนาวิชาการหรือแม้กระทั่งให้องค์ความรู้เหล่านี้เผยแพร่ที่สามารถที่จะให้ผู้ปกครองนะสามารถเข้าถึงได้ค่ะ
อ๋อครับ
คิดว่าในส่วนของการส่งเสริมทักษะทางสมองเนี่ยค่ะมีการเผยแพร่มากขึ้นแล้วคิดว่าพ่อแม่และคุณครูทราบเรื่องนี้กันจำนวนหนึ่งแต่ยังไงก็ตาม เราก็คงต้องส่งเสริมต่อไปอาจจะมีบางส่วนที่ยังเข้าไม่ถึงหมายความว่าอาจจะยังไม่ตระหนักถึงความสำคัญในประเด็นนี้ก็อาจจะยังมีอยู่ค่ะ
อืมครับเมื่อสักครู่นี้คุยถึงบทบาทของคุณครูในบทบาทของคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับในเรื่องของการส่งเสริมพัฒนาการเด็กในช่วงปฐมวัยนะครับแต่ว่าอย่างในด้านของสถาบันการศึกษาอย่างคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยนะครับซึ่งก็มี กลุ่มวิชาการพยาบาลกุมารเวชศาสตร์ในตำแหน่งจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงนะครับตอนนี้คณะพยาบาลมีบทบาทยังไงกับเรื่องนี้บ้างครับ
ขอบคุณค่ะคุณวิรยุทธ์ในส่วนของคณะพยาบาลศาสตร์นะคะซึ่งเราเนี่ยมีบทบาท ในการพัฒนาเด็กปฐมวัยในเรื่องของทั้งบทบาทในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนค่ะในกลุ่มวิชาการพยาบาลกุมารเนี่ยค่ะใน วิชาทั้งเป็นวิชาเชิงทฤษฎีแล้วก็วิชาปฏิบัติเนี่ยเราก็จะ มีหลักสูตรปริญญาตรีอยู่ในกระบวนที่ที่จะสอนนักศึกษานะคะให้เขาเรียนรู้ในเด็กวัยเนี้ยค่ะทั้งภาคทฤษฎีแล้วก็ไปฝึกปฏิบัติทั้งในเด็กป่วยแล้วก็เด็กดีค่ะ
อืม
ในส่วนของหลักสูตรปริญญาโทเนี่ยก็จะอยู่ในกระบวนการวิชาทฤษฎีแล้วก็การปฏิบัติเช่นกันแต่จะมีความเขาเรียกว่า advance มากกว่าปริญญาตรีนอกจากนี้ในส่วนของนักพยาบาลเนี่ยหัวข้อวิทยานิพนธ์ของนักศึกษาปริญญาโทเนี่ยค่ะก็ยังศึกษาในเรื่องของประเด็นเด็กปฐมวัยเพราะเราเชื่อว่า เพราะเรามีความเชื่อแล้วก็ ทราบว่ามันมีความสำคัญของเด็กกลุ่มนี้ค่ะแล้วก็อีกบทบาทหนึ่งของคณะก็คือในเรื่องของบทบาทด้านการบริการวิชาการค่ะคณะพยาบาลเราอะค่ะเปิดให้บริการดูแลเด็กอายุ3เดือนถึง3ปีค่ะในนามของหน่วยสาธิตการสร้างเสริมสุขภาพเด็กเล็กค่ะซึ่งเราเปิดให้บริการมา30กว่าปีเลยค่ะคุณวิรยุทธ์
อืม ครับ
เด็กๆที่จบจากที่เราเนี่ยก็เติบโตไปอย่างมีคุณภาพแล้วก็ตอนเนี้ยก็นำบุตรหลานของตัวเองนะคะกลับมาฝากคณะพยาบาลเราดูแลต่อเลยค่ะ
อืม
ซึ่งในหน่วยสาธิตของเราเนี่ยก็มีวัตถุประสงค์ให้บริการ กับบุคลากรมหาวิทยาลัยแล้วก็บุคลากรภายนอกอะค่ะซึ่งตอนนี้มีคิวรอยาวมากเลยค่ะแต่มีข้อจำกัดว่าเนื่องจากว่าเราอะมีพื้นที่เล็กๆอะค่ะดังนั้น
<chuckles> ครับ อืม
การที่เราสั่งสมชื่อเสียงมานานที่เรามีพยาบาลเป็นหัวหน้าศูนย์เรามีคุณครูที่จบปฐมวัยเป็นบุคลากรที่ดูแลอยู่ซึ่งมันเป็นการบูรณาการการดูแลด้านสุขภาพและด้านการศึกษาเข้าด้วยกันนะคะก็เลยทำให้หน่วยสาธิตของเราอ่ะได้รับความไว้วางใจจากผู้รับบริการแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราได้รับ feedback อะค่ะ
ครับ
จากโรงเรียนที่รับช่วงต่อจากเด็กๆที่จบจากหน่วยสาธิตเราอะค่ะว่า
อืม
เด็กของเราเนี่ย มีความพร้อมในการที่จะเรียนรู้ในช่วงถัดไปช่วยเหลือตัวเองได้สื่อสารได้แล้วก็ควบคุมตัวเองได้อะค่ะ
ครับตอนนี้หน่วยสาธิตการสร้างเสริมสุขภาพเด็กเล็กนี่มีเด็กๆที่อยู่ในความดูแลนี้กี่คนแล้วครับ
ตอนนี้อย่างที่บอกค่ะพื้นที่เรามีจำกัดเนาะตอนนี้มีอยู่35 คนค่ะ
ครับ อืมอ๋อ
แล้วก็จริงๆก่อนหน้านั้นมี40-50 คนแต่เนื่องจากตั้งแต่ช่วงโควิดมาค่ะเราก็เลย
ครับ อืม
อัตราส่วนของการดูแลเด็กของเราเนี่ยค่ะก็เลยต้องเฝ้าระวังเรื่องของการแพร่กระจายเชื้อด้วยเราก็รับอยู่ในช่วง30
ครับ
ถึง 35 คนค่ะ
35 ครับแต่ว่าแต่ละปีก็จะมีเด็กๆที่ออกจากหน่วยไปแล้วก็จะมีเด็กใหม่ๆเข้ามาเสริมแบบนี้นะครับทดแทนนะครับครับซึ่งก็มีรอคิวอยู่ใช่ไหมครับที่อาจารย์พูดถึงเมื่อสักครู่นี้
ทดแทน ใช่ค่ะ รอคิวเยอะมากเลยค่ะ
<laughs> ครับส่วนใหญ่ก็จะคือมาจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมครับเสาร์อาทิตย์ก็อยู่กับคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะเรารับบริการจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
ครับ แล้วก็ตอนนี้ แนวทางการทำงานอื่นๆนะครับของคณะพยาบาลศาสตร์ในเรื่องของการพัฒนาเด็กปฐมวัยนี้มีอะไรอื่นๆอีกบ้างไหมครับนอกเหนือจากที่เรามีหน่วยสาธิตการสร้างเสริมสุขภาพเด็กเล็กแล้วเนี่ยนะครับ
จริงๆเรามีบริการรับใช้สังคมด้วยนะคะที่ในส่วนของอาจารย์เราอะค่ะ
ครับ
ที่มีความรู้ความสามารถในส่วนของ ความเชี่ยวชาญด้านเด็กปฐมวัยนะคะเราก็ไปเป็นวิทยากรให้
อืม
ที่ต่างๆนะคะที่ได้ดูแลเรื่องนี้แล้วก็อาจารย์ของกลุ่มวิชาของเราก็ได้รับโครงการ พัฒนาเด็กปฐมวัยจากแหล่งทุนต่างๆตอนนี้อาจารย์ของเราอย่างเช่น รศ.ดร.จุฑามาศโชติบางเนี่ยค่ะเขา
ครับ
ไปทำงานเกี่ยวกับปฐมวัยก็มีเครือข่ายการดูแลเด็กปฐมวัยทั่วประเทศอะค่ะแล้วก็ในส่วนของการดำเนินการในอนาคตของคณะเราอะค่ะสืบเนื่องจากปัญหาว่าเรามีผู้รอรับบริการจากเราจำนวนมากแล้วเรามีพื้นที่น้อยอะค่ะ
อืม ครับ ครับ
คณะพยาบาลเราก็เลยจะ มีนโยบายแล้วก็มีแผนนะคะขยายบริการนะคะขยายบริการหมายความว่าเราจะรับเด็กให้ได้จำนวนมากขึ้น
อืม อืม
โดยที่เราจะ เตรียมหลักสูตรที่มีการพัฒนาโดยใช้ Neuro Education เพื่อพัฒนาคุณภาพเด็กในช่วงโอกาสทองในการพัฒนาสมองเนี่ยค่ะเราจะสร้าง
ครับ
เขาเรียกว่าขยายให้บริการเนาะค่ะเป็น3เดือนถึง4ปีแล้วก็โดยการบริหารงานของเราเนี่ยจะอยู่ในรูปแบบ Sandbox ค่ะที่ในชื่อในนามของชื่อ
อืม
EndoX อะค่ะที่ย่อมาจาก Neuro Education Experience ค่ะ
ครับ
ซึ่งในโอกาสต่อไป คิดว่าเราจะเปิดรับเด็กได้จำนวนมากขึ้นกว่านี้ค่ะ อันนี้เป็นแผนในระยะสั้นใกล้ๆอันนี้ค่ะ
อืม ครับ ครับครับก็จะมี
ที่จะเกิดขึ้น
ครับมีการขยายบริการแล้วก็ มีการขยายพื้นที่ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับครับในช่วงท้ายๆครับอยากจะให้อาจารย์ได้ฝากถึงเรื่องของพัฒนาการเด็กในช่วงปฐมวัยครับเพราะเรื่องนี้ก็มีความสำคัญเนื่องจากจะเป็นพื้นฐานของเด็กๆที่จะโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะครับอยากจะให้อาจารย์ฝากถึงเรื่องนี้ไว้ในช่วงท้ายๆนี้สักนิดหนึ่งครับ
ค่ะอยากจะให้ทุกคนนะคะที่ได้มีโอกาสเกี่ยวข้องในการดูแลเด็ก ในช่วงวัยเนี้ยค่ะ
ครับ
ได้ให้ความสำคัญในการดูแลเด็กช่วงวัยนี้ที่เหมือนที่ได้บอกเบื้องต้นว่าพัฒนาการของสมองเขาเติบโตสูงสุดประสบการณ์ในช่วงนี้เป็นช่วงที่สำคัญที่สุดในชีวิตที่จะทำให้เขาเนี่ยสามารถเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพได้เป็นผู้ใหญ่ที่สามารถที่จะอยู่ในโลกที่มันมีการเปลี่ยนแปลง อย่างที่เราคาดไม่ถึงได้และยังเขายังจะเป็น
อืม
เขาเรียกว่าบุคลากรหรือทรัพยากรบุคคลที่จะพัฒนาประเทศเราค่ะและก็เลยเชิญชวนว่า อยากให้ความสำคัญกับเด็กกลุ่มนี้ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ให้เลี้ยงเขาให้ดีที่สุดหรือแม้กระทั่งสถานศึกษาเองที่ทั้งในส่วนของสถานรับเลี้ยงเด็กหรือแม้กระทั่งโรงเรียน อยากให้จัดหลักสูตรเพื่อพัฒนาเด็กกลุ่มนี้เพื่อให้เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของประเทศชาติต่อไปค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณในท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเนตรทองนามพรหมอาจารย์ประจำกลุ่มวิชาการพยาบาลกุมารเวชศาสตร์และประธานคณะกรรมการหน่วยสาธิตการสร้างเสริมสุขภาพเด็กเล็กของคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับขอบคุณอาจารย์นะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณวิริศสวัสดีค่ะ
ก็ถือว่าช่วงปฐมวัยนี้เป็นช่วงสำคัญในการพัฒนาของเด็กนี่ก็เป็นรากฐานในการพัฒนาทางด้านสังคมและอารมณ์นะครับเพื่อที่จะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่อย่างมีคุณภาพนะครับ พูดคุยกัน ในช่วงของเปิดบ้านพยาบาลมช.นะครับที่นี่ FM 100 เสียงสื่อสารมวลชน คณะการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับและเว็บไซต์ www.fm100cmu.com นะครับมาถึงช่วงเวลาท้ายๆแล้วนะครับผมวิรยุทธ์ต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ